สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สี่นะครับ มาพบกับครูโอ๊ตเอกพงศ์ปิ่นเงินนะครับ สอนวิชาวิทยาศาสตร์นะครับ ยังอยู่ในหน่วยที่สามแรงและพลังงานนะครับ บทที่หนึ่งมวลและน้ำหนัก มาถึงตอนแบบฝึกหัดท้ายบทเรียนแล้วนะครับแบบฝึกหัดท้ายบทเรียนที่หนึ่งนะครับ มวลและน้ำหนักข้อที่หนึ่งนะครับ ชั่งวัตถุชิ้นหนึ่งนะครับ ที่ประเทศไทยนะครับ พบว่าวัตถุมีมวลหนึ่งกิโลกรัม และมีน้ำหนัก เก้าจุดแปด นิวตัน ข้อ หนึ่งจุดหนึ่ง นะครับ ถามว่าถ้านำวัตถุนี้นะครับ ไปชั่งที่บริเวณขั้วโลกเหนือนะครับ วัตถุจะมีมวลและน้ำหนักเปลี่ยนแปลงหรือไม่อย่างไรนะครับ อ่าถ้านำวัตถุชิ้นนี้นะครับ ไปชั่งบริเวณขั้วโลกเหนือนะครับ วัตถุจะมีมวลและน้ำหนักเปลี่ยนแปลงหรือไม่อย่างไรนะครับ ก่อนที่จะตอบข้อ หนึ่งจุดหนึ่ง นะครับ มาฟังครูอธิบายข้อนี้ก่อนว่าเราจะตอบอย่างไรนะครับ นักเรียนมาดูรูปนี้นะครับ อ่า รูปนี้นะครับ ตรงนี้นะครับ อ่า ตรงนี้เป็นขั้วโลกนะครับ แล้วเขาบอกว่าระยะทางจากศูนย์กลางโลกนะครับ ถึงขั้วโลกประมาณ หกพันสามร้อยห้าสิบเจ็ด กิโลเมตรนะครับ จากนี่นะ จากศูนย์กลางโลกอยู่ตรงนี้นะครับ ถึงขั้วโลกนะครับ ระยะทางประมาณ หกพันสามร้อยห้าสิบเจ็ด กิโลเมตรนะครับส่วนเส้นศูนย์สูตรนะครับ ระยะทางจากศูนย์กลางโลกนะครับ ถึงเส้นศูนย์สูตรนะครับ ประมาณ หกพันสามร้อยเจ็ดสิบแปด กิโลเมตรนะครับ อ่า แล้วเขาบอกว่าบริเวณเส้นศูนย์สูตรนะครับ มีระยะห่างจากศูนย์กลางโลกนะครับ มากกว่าบริเวณขั้วโลกนะครับ ดังนั้นแรงโน้มถ่วงที่โลกกระทำต่อวัตถุเมื่อวัตถุอยู่บริเวณเส้นศูนย์สูตร จะน้อยกว่าเมื่อวัตถุอยู่บริเวณขั้วโลกนะครับ อ่า เพราะฉะนั้นนะครับ ถ้าเราชั่งนะครับ ถ้าเราใช้เครื่องชั่งนะครับ น้ำหนักเครื่องเดียวกันเลยนะครับ ชั่งน้ำหนักวัตถุชิ้นเดียวกันนะครับ น้ำหนักที่อ่านได้บริเวณเส้นศูนย์สูตรนะครับ จะน้อยกว่าน้ำหนักที่อ่านได้บริเวณขั้วโลกเสมอนะครับ อ่าเพราะฉะนั้นนะครับ นักเรียนตอบได้แล้วข้อ หนึ่งจุดหนึ่ง คราวนี้เรามาดูโจทย์ข้อ หนึ่งจุดสอง นะครับ ถ้านำวัตถุนี้นะครับไปชั่งที่สถานีอวกาศนะครับ สถานีอวกาศก็จะอยู่นอกโลกนะครับ วัตถุจะมีมวลและน้ำหนักเปลี่ยนแปลงหรือไม่อย่างไรนะครับ แล้วก็ตอบคำถามมานะครับ ข้อที่สองนะครับ ถามว่ารถบรรทุกและรถจักรยานยนต์นะครับ วิ่งมาด้วยความเร็วเท่ากัน เมื่อต้องหยุดที่สัญญาณไฟจราจร โดยเบรกด้วยความแรงเท่าๆกัน รถคันไหนจะหยุดได้ยากกว่ากัน เพราะเหตุใดนะครับ นี้ข้อสองนะครับ เราสามารถย้อนกลับไปดูคลิป ก่อนหน้านี้ได้นะครับ มีคำตอบอยู่นะครับ แต่ถ้านักเรียนเรียนมาแล้วนะครับ ก็สามารถตอบได้เลยนะครับ มาดูข้อต่อไปนะครับ ข้อที่สามนะครับ นัด ต้องโยนลูกบอลสามลูกนะครับ ไปให้เพื่อนนะครับ นัดต้องต้องการโยนลูกบอลสามลูกนะครับ ไปให้เพื่อน แรงที่ใช้ในการโยนลูกบอลแต่ละลูกแตกต่างกันหรือไม่อย่างไรนะครับ นักเรียนสังเกตจากภาพนะครับ โยนทั้งสามลูกนะครับ ไปให้เพื่อนนะครับ ลูกบอลลูกลูก A นะครับหนึ่งกิโลกรัมนะครับ นักเรียนคิดว่านัดโยนใช้ ใช้แรงแตกต่างกันไหมนะครับ ใช้แรงเหมือนกันไหมนะครับ ลูกบอล ที่สองนะครับ หรือว่าลูกบอล B นะครับ มีน้ำหนัก ศูนย์จุดห้า กิโลกรัม แล้วก็ลูกบอล C นะครับ มีน้ำหนัก สอง กิโลกรัม นักเรียนคิดว่า นัดนะครับ จะต้องใช้แรงนะครับ ในการโยนลูกบอลแต่ละลูกเหมือนหรือแตกต่างกันนะครับ อย่างไรนะครับ แล้วก็ตอบมาให้ให้ครูโอ๊ต นะครับ มาดู ตัวอย่างนะครับอ่าตัวอย่าง ในการทำแบบฝึกหัดนะครับอ่าข้อหนึ่งนะครับ คำถามเดิมนะครับ ชั่งวัตถุนะครับ ชิ้นหนึ่งนะครับ ที่ประเทศไทยพบว่าวัตถุมีมวลหนึ่งกิโลกรัมและมีน้ำหนัก เก้าจุดแปด นิวตันนะครับ แล้วข้อ หนึ่งจุดหนึ่ง เขาถามว่าถ้านำวัตถุนี้นะครับไปชั่งบริเวณขั้วโลกเหนือนะครับวัตถุจะมีมวลและน้ำหนักเปลี่ยนแปลงหรือไม่อย่างไรนะครับนักเรียนก็ตีเส้นแล้วก็เขียนตอบมานะครับ ข้อ หนึ่งจุดสอง นะครับ ถามว่าถ้านำวัตถุนี้นะครับไปชั่งที่สถานีอวกาศที่อยู่นอกโลกนะครับวัตถุจะมีมวลและน้ำหนักเปลี่ยนแปลงหรือไม่อย่างไรนะครับ ข้อที่สองนะครับ รถบรรทุกและรถจักรยานยนต์ วิ่งมาด้วยความเร็วเท่ากัน เมื่อต้องหยุดที่สัญญาณไฟจราจร โดยเบรกด้วยความแรงเท่าๆกัน นักเรียนคิดว่ารถคันไหนจะหยุดได้ยากกว่ากันเพราะเหตุใดนะครับ เขียนตอบมานะครับ ข้อสุดท้ายนะครับ ข้อสามนะครับ นัดต้องการโยนลูกบอลสามลูกนะครับ ดังรูปที่ครูให้ให้พวกเราดูเมื่อกี้ไปแล้วนะครับ นัดต้องการโยนลูกบอลสามลูกนะครับ ดังรูปไปให้เพื่อนนะครับ แรงที่ใช้ในการโยนลูกบอลแต่ละลูกแตกต่างกันหรือไม่อย่างไรนะครับ ข้อนี้นักเรียนเขียนตอบมานะครับ ไม่ต้องวาดรูปนะครับ ทำลงในสมุดนะครับ ให้เรียบร้อยแล้วก็ถ่ายรูปโชว์ผลงานนะครับ ในไลน์กลุ่มนะครับ เดี๋ยวครูจะไปตรวจนะครับ โอเค ไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ